กของกันง่ายๆเลย เพียง add ไลน์แล้วก็เล่นเกมแวะได้นะครับแวะสอบถามได้
อยู่บูธ M150
ครับ บูธ M150 ครับผมสามารถแวะเล่นเกมกันได้เลย มีรางวัลทุกคนที่เข้าไปครับเพราะฉะนั้นแวะเข้าไปเลย
อีหลามาแล้วอีหลามาแล้ว
ในช่วงระหว่างที่รอ แล้วมาฝั่งที่ กะทิตาอร่อยดี
ครับ
อันนี้ก็มีเกมเล่นเหมือนกัน มีเกมเล่นเหมือนกัน
รวยทะลุ10 ล้าน
รวย
วันนี้นะฮะไปชิมได้นะครับมีของหวานมีของหวานในชิมเลยเป็นว่าครับ
ไปชิมได้เรา มีของหวาน ผสมกะทิของเรา
ใช่ของหวานที่ใส่กะทิ
ใส่กะทิทาอร่อยดี
อร่อยดี
มาที่นี่ กองเปามาที่เนี่ย
อันไหน
ตักเอาข้างกองเปา ส่งตู้ปนอมีที่อยู่ในข้างกองเรียบร้อยครับ แจกรางวัลเริ่มตั้งแต่วันที่2 ธันวา
ว่า
แจกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
พี่มอสตัวนี้ขอแต่มอนิเตอร์ค่ะ ตัวที่คุณเอพูดอยู่
จากบ้านนาด้วยรักอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะแดนเซอร์ขึ้นมาเร็ว
เอาคนไกลเบิร์เราครับเราจะได้ไปทำอย่างอื่น
อ่ะแดนเซอร์ขึ้นมา
ของ
แดนเซอร์ที่เต้นเพลงบอสทั้งหมดเลย
ยายแล้วมาเบิ่งไกลๆก่อนพะนะยายแล้วว่า ยายเสียแดงนี่แล้วว่าโอ้อยากเบิ่งไกลๆพะนะยางมาเลย
เอาอาจารย์ คนไกลเบิร์ เปิดที่
ไม่เป็นไรเอาแค่มอนิเตอร์ เอาแค่มอนิเตอร์
เบิ่งไกลๆยายเบิ่งไกลๆ
อ่ะแดนเซอร์เข้ามาเลยลูกเข้ามา บล็อกจบของเพลงบอส
เดี๋ยวถึงจะลงพักก่อน
เบิ่งไกลๆแล้วบ่เห็น
โอ้ คนดีที่อยู่บ้าน ด้วยเบอร์โทรเก่า น้องสาวยังจำได้ไหม
เร็วๆขึ้นมาเร็วจะได้เสร็จเร็ว
ขอเพียงติดต่อ ถ้าทำนี้มันไข่หรือเจ้าหรอกรอต้องเรา ถ้าเบอร์โทรนี้ ยังใช้
เป็นไงบ้าง
สุดยอดวะ
ดีใจด้วยนะคะที่ร้องเพลงจบ
คือเราอยากลองน้ำไข่ว่าเราว่าหนาไข่คือผัวเก่าเล่ามานะ
แม่นอีหลีว่าเจมิง
ลูกออกมาบ่ลูกออกมาจักสิโอ้ยบ่เอื้อก็เขียนขากหลักว่าผสมกัน
แม่นจ้ะ
ไหนผู้ชายยกมือผู้ชาย เซตอันนั้นอยู่ไหน
จากบ้านนาด้วยรักเนาะ
เซตบอลลำที่ ถือกรอบรูปแล้วไม่ได้ขึ้นมาด้วย เซตบอลลำอ่ะ
นะ เออนั่นแหละแม่ลูก อีหลานั่นแม่ไหม แม่ไหม
อ่ะลุกขึ้นยืนบล็อกจบลุกขึ้นยืนบล็อกจบเอาบอลลำนั้นออกก่อนมานะเซตมานะออกไปก่อนแป๊บหนึ่งรอข้างๆเดี๋ยวจะบอก
ซอมิ่งซอมิ่ง เอ้า ดู
อ่ะ อันนี้คือบล็อกจบถูกไหมอ่ะบล็อกจบนะทีนี้ อ่ะผู้ชาย บล็อกจบอยู่ไหน อ่ะเข้ามาสิ ปล่อยเขา อ่ะ ผู้ชาย พอจบใช่ไหมพอจบเพลงบล็อกเนาะก็เข้าไปปกติเลยเข้าไปเอาพัดไปเก็บเอาหอยเชลล์ไปเก็บ เอาหอยเชลล์ไปเก็บพอเสร็จปุ๊บไปหยิบพัดลมมาคนละตัวของตัวเอง เก็ตไหม เก็บพัดลมมา เอาพัดลมมาของตัวเองนะแล้วก็ไปเต็มมา
พวดน่ะมีหับพัดลมหมดเลยล่ะเจ้าสอบให้มันเบิดเด้อเจ้าอ่ะ
พัดลมหมดเลยอ่ะไป ขึ้นไปรอ
เบิดอยู่ค่ะ
เซ็ตมาหน้าด้วยขึ้นไป ขึ้นไป เอาพัดลมมาคนละตัว ไป ไป ไม่เต้นไม่เป็นไร มีชุดเพลงบอสไหม ชุดเพลงบอสนะชุดสีทองนะ ก็ไป อ่ะตามนี้ อ่ะผู้หญิงไหนดู อ่ะผู้หญิงพอขึ้นดนตรีใช่ไหมกระจายเป็นบล็อกเต้นปกติลูกอ่ะกระจายไป กระจายไปถ้ากับเพลงแรกเพลงเขาจะร้องสองเพลงเพลงแรกร้องเดี่ยวเพลงที่สองร้องพร้อมบอส ก็คือเพลงเมื่อกี้นี้ผู้ชายจะขึ้นมาเพลงเมื่อกี้นี้เนาะ ผู้หญิงกระจายบล็อกกระจายบล็อกก่อนลูก ทำไมสามคนนั้นไม่ยืนกระจุกรวมกันนะคืออะไรอ่ะ สี่คนสามคนอ่ะ ก็ หยาออกสี่มีสี่คนก็หยาออกแล้วฝั่งนี้ละจ้า สามคน ถ้างั้น สามคนนี้ขึ้นไปบอมแบมเซ็ตบอมแบมข ขึ้นไปเซตหญิงขึ้นไปแถวหญิงขึ้นไป อ่ะขึ้นไปตามลูกปรับตาม ไปขึ้นไปไปหมดเลย อ่ะ ฟังเด้อ พอจบเพลงมอสใช่ไหมเปิดตัว เนี่ย คุณเขาเนี่ย แล้วก็เท้าเอวกระจายเข้าบล็อกกิ้งนี้ เก็ตป่ะ อ่ะกลับขึ้นมาผู้ชายอยู่บนนั้นแหละลูกผู้ชายเราอยู่บนนั้นแหละ
จากบ้านนาด้วยรักเดี๋ยว
บ้านนาด้วยละ
สวัสดีขึ้นพ่อดีสร้างเบรกก็ได้แดนเซอร์หยุดจังจังซีจังซีบอกมันสิมีเจมิงตัวปลอมนะเดินมาจากหน้าเวที แต่ทุกคนก็เต้นไปปกติแล้วก็จะหยุดไงตอนพ่อหยุดก็นิ่งอยู่กับที่เดิม พบกับเจมิงนี่เจมิงสองอย่างก่อนนะ
ฟังเด้อฟังเด้อ
แล้วเรากับพวกกันเอ้าผู้ใดอาจารย์หยุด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 ผู้ใดเป็นเจมิง
ขอจาก แดนเซอร์จากพัดลมมารอเลยลูกไปเลยจะได้ blocking รอบเดียวจบเลย
ไปบ่ล่ะไปบ่มาแค่ชั่วโมง
อาจารย์มาเลยค่ะจากบ้านนาด้วยรัก
ไปเด้อ
พี่เป็นตัวสับพ่อนะ เพราะว่าคืนนี้ไม่มี
ม้วนสายไฟหน่อยนะ อันนี้ไว้ก่อน
โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสันสม เข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง แห้งแล้ง อยู่เมืองจะน้ำใจแห้งอ่อนแรงก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอ
ขอบคุณทุกการติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำ